สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยเฮงเก่งดีทฤษฎีกลับหลังหันนะคะ วันนี้ในซีรีส์อาทิตย์ละวัด เราได้เดินทางมาที่วัดโลกโมฬีนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนี่นะคะ วัดโลกโมฬีจังหวัดเชียงใหม่ก็อยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ รถราคับคั่งมากๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคูเมืองนะคะ นี่ค่ะอยู่ริมถนนเลยนะคะใครอยากมาด้วยตัวเองนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ กด GPS มาได้เลยนะคะ สมัยนี้ดีเนาะทำคลิปไม่ต้องระบุอะไรเยอะนะคะ ในส่วนของเส้นทางก็ อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่ยากค่ะ กด GPS มากันได้เลยนะคะ นี่ค่ะบริเวณรอบๆเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่ปรินได้เข้ามาในวัดนะคะ แต่ว่าก็เคยผ่านบ่อยค่ะ ถ้าใครที่แบบ ชอบมาเดินตลาดนัดท่าแพแต่ก่อนปรินก็ชอบเดินตลาดนัดท่าแพไปทุกอาทิตย์เลยอะค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็ปิดอยู่เพราะว่านะสถานการณ์โควิด อยู่ใกล้ๆค่ะนะคะ หาไม่ยาก สามารถที่จะ กด GPS เข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูตามสถานที่ต่างๆในวัดกันนะคะ เมื่อเข้ามาถึงแล้วนะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ ใต้ต้นโพต้นใหญ่เลยนะคะ บริเวณนี้เราก็จะได้มาสักการะนะคะ พระพรหมก่อนเลยนี่ค่ะ พระพรหมพระผู้สร้างนะคะก่อนเลยค่ะ แล้วทางด้านหลังตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็น พระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือด้วยอยู่ข้างหลังนะคะ มีพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้เราได้สักการะบูชานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กันในส่วนด้านข้างซ้ายของวัดตั้งแต่ทางที่เราเข้ามานะคะ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่ปรินเข้าไปไหว้พระมหาเทวีเจ้านะคะ อ๋อ กล้องถ่ายไม่ได้อีกแล้วค่ะ 2-3 ครั้งนะคะ ตอนนี้เรามากันที่ พระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ เป็นก็เรียกไม่ถูกเนาะ เรียกแต่โบสถ์โบสถ์นะ ไม่รู้ว่าใช่โบสถ์หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เป็นศิลปะล้านนาสวยงามมากนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ทุกๆคนนะ ขอส่งบุญบารมีกุศลนี้ไปยังทุกท่านที่รับชมคลิปแล้วก็ติดตามรายการของปรินทุกท่านนะคะ ให้ลูกค้ามหาเศรษฐีทุกคนด้วยค่ะ สาธุ เอาละค่ะ เมื่อออกมาแล้วนะคะ นี่เป็นประตูด้านข้างนะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่เจดีย์แห่งนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าเจดีย์แห่งนี้ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง นี่ค่ะ วัดโลกโมฬีเมืองเชียงใหม่ โบราณสถานแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2070 นะคะ โดยพระเมืองเกตเกล้าและเจดีย์แห่งนี้ยังเป็นที่บรรจุพระอัฐิของพระเมืองเกตเกล้าในเวลาต่อมา โบราณสถานคือเจดีย์และวิหารนะคะ เจดีย์เป็นทรงปราสาทยอดระฆังที่มีฐานสูงขนาดใหญ่ มีสิ่งที่โดดเด่นคือประติมากรรมรูปปั้นนะคะ เป็นปูนปั้นรูปเทวดา ที่ประดิษฐ์ในมุมธาตุเรือนธาตุและพญานาค5เศียรนะคะ ที่กรอบซุ้มจรนำ รวมทั้งวิหารไม้ศิลปะล้านนาที่เมื่อกี้เราเข้าไปกันนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายดอกไม้และก้านไม้อย่างสวยงาม ซึ่งปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่บนฐานวิหารสมัยล้านนาค่ะ เราไปดู ในส่วนของเจดีย์กันนะคะ <laughs> เผื่อคนชอบตัวเลขนะคะ <laughs> แต่ปรินไม่ฝักใฝ่เรื่องนี้ค่ะ <laughs> อ๋อ ปีพุทธศักราช 2070 ก็ปีนี้ 2564 นะคะ 500 กว่าปีเนาะ เกือบ 500 ปีได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการไหว้พระโมลีนะคะ พอเราได้มาอยู่ใน สิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ๆ สิ่งหนึ่งที่ปรินได้รับนะ คือเรารู้สึกเลยว่า เราตัวนิดเดียวค่ะ ฉะนั้นการที่คนโบราณเขาสร้าง ปูชนียสถาน สถานที่สำคัญ ใหญ่ๆเนี่ย ก็อาจจะเป็น กุศโลบายหนึ่งให้เรารู้จัก รู้ว่าตัวเราเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวนะคะ เป็นการลดอัตตาอย่างหนึ่งได้เหมือนกันนะ สำหรับปรินค่ะ สำหรับปรินแล้วทุกวันอาทิตย์นะคะ ปรินก็จะตระเวนไปตามวัดต่างๆ ทำคลิปออกมา แต่ว่า จะตัดต่อค่อนข้างช้าค่ะ ก็เลยเหมือนนานๆมาที แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าไม่ติดอะไรสำคัญหรือฝนไม่ตกเนี่ย ก็ จะไปวัดอาทิตย์ละวัดค่ะ ไปวัดทำไม ไปวัดเพื่อวัดตัวเองค่ะ วัดตัวเองว่าเราเห็นตัวเอง ใหญ่โตขนาดไหน นะคะ อัตตาเราขนาดมันเท่าไหร่แล้ว <laughs> นั่นแหละค่ะ วัตถุประสงค์ของการมาวัดของปรินนะคะ ที่จริงนั่งวัดที่บ้านก็ได้ค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะทุกคน ในฝั่งตรงกันข้ามถนนนะคะกับวัด โลกโมฬีอะค่ะ พอดีในด้านข้างของเจดีย์ปรินก็ไปเห็น สถานที่หนึ่งอยู่ตรงข้ามถนนไปอะนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ไม่ทราบมาก่อนว่าเป็นอะไร แต่ว่าเห็นตรงนี้นะคะ เป็นศาลบูชาองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ขอกราบถวายบังคมนะคะ แล้วก็ มีผู้คนนะคะนำไก่นะคะ มาถวายเยอะมากเลย เข้าใจว่าก็น่าจะแบบ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนมา ขอพรใดๆแล้วคงจะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนด้านนู้นจะมีองค์พระพิฆเนศด้วย อยู่คนละฟากถนนค่ะ เลยเหมือนแอบถ่ายเนาะ <chuckles> นะคะ นมัสการค่ะ นี่ มาเจอแองเจิลด้วยค่ะ <chuckles> เจอขนนกด้วยนะคะ แต่เราจะไม่เก็บไปนะคะ ให้แองเจิลอยู่ ที่นี่ ขอบคุณที่มาทักทายกันนะ บริเวณนี้เป็นศาลาธรรมนะคะ มีผู้ใจบุญ เป็นผู้อุปการะการก่อสร้างจำนวนเงิน 2 ล้านบาท สวยมากเลยค่ะ เป็นรู้สึกว่าตรงนี้ รู้สึกเย็น แล้วก็สงบมากเลยนะคะ สวยจังเลยค่ะ รู้สึกชอบ ความสงบเย็นนะคะ พื้นเป็นไม้สวยมากค่ะ ขออนุญาตกราบนมัสการ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็ได้มาเยี่ยมชมนะคะ เที่ยวสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดโลกโมฬีจังหวัดเชียงใหม่กันได้ครบถ้วนแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ชื่นชม แล้วก็ได้ท่องเที่ยวไปด้วยกันในยุคโควิดแบบนี้นะคะ ไม่ได้มาเองดูผ่านวิดีโอก็ยังดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยว่า ครั้งต่อไปเราจะพาท่านไปที่ไหนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ